คุณดูวิว คุณดูบรรยากาศ คุณอาจจะตั้งคำถามว่าอาหารขนาดนี้ บรรยากาศขนาดนี้ ราคามันต้องเท่าไหร่ สี่พันห้าร้อย ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
หัวละแค่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองเขาก็จะน่ารักตลอดนะครับ แล้วก็อาหารถ้าเกิดว่าส่วนไหนขาดก็สามารถสั่งให้เขาเอามาจากหลังครัวได้ เอาเรามาลองดูกันหน่อยครับว่า โอ้โห นี่เยี่ยมันแบบเป็นๆอยู่เลยนะเนี่ย
ก็
อันนี้มันยังกระดิกกระดิกอยู่เลยเนี่ยดูดิ
เฮ้ย
ถ้ารุนการสัตว์เอามาแดกซิตัวที่มันยังดิ้นๆอยู่เนี่ย อันนี้คืออะไรครับพี่ส้ม
ยำเอ็นปลาหมึก
ยำอะไรอร่อยที่สุดครับ
ยำคนเท็จเฮ้ย
เฮ้ย
ยำหัวคำเม็ดเฮ้ย
เฮ้ย ยำเป็นประเจ็ด
เอ้ย
เฮ้ย
แซ่บครับ
แซ่บค่ะ
ไฟมันลนไฟมันลน
นี่ครับ ดูไฟอย่างนี้ไว้นะครับ วันหนึ่งมึงตายไปมึงเจอแน่สติ๊กเกอร์เอาเลยครับ
<laughs>
มีเกือบมีเรื่องกับกุ้งคนละสัตว์
ทำไมอ่ะ
คนละ
สดจัด
อ๋อสดจัดอื
จริง
ม
สดแต่เรื่องจริงแต่สิ่งที่ข่าวลือนะ
เอ้ย
เอ้ย
สด
ดูหน้าก็รู้ว่าสดแต่ไม่จริง
อ่าครับ
เขายังเขายังดิ้นอยู่เลยทำไงอ่ะ
ตามที่พี่ภูมิเคยทำเลยค่ะ จับมือไพ่หลัง
เฮ้ย
พี่ภูมิเคยทำตุยท้องมันค่ะ
ตุ้ยท้อง
ตุ้ยท้องเหมือนท้อง
อันนี้คือน้องเขาได้จากไปอย่างสงบแล้วนะครับ เมื่อกี้บอกทางหลังบ้านแล้วให้เอาไปกดน้ำก่อน ว้าว ดูวิวก่อนครับคุณผู้ชม
เอ เอส เอ็ม อาร์
เอ๊ะ
ไอ้นี่คิดว่าให้มัน
กินขวดเขียวแล้วก็
หัวเขียวอะไรเซเว่นอัพเหรอ
อืม อืมสดมาก โอ
คุณกินคำโป่มเกินไป
้ อืมหกหมด
เบอร์เกอร์มีไข่มาแล้ว
โอ้ my god
เนื้อ นุ่มๆฉ่ำๆกับบรรยากาศ sunset พระอาทิตย์ที่กำลังจะตกดิน
หอยติดปาก
หวานฉ่ำรสชาติธรรมชาติโอบกอดของท้องทะเลพัทยา
จริง
เจ
ยัดเข้าไปในปาก
แล้วเราก็จะยัดเข้าไปใน
แล้วเราจะทำการโหม่มลึดนี่คือการโหม่ม
อืม
และลึดออกมา
อืมหม่มลึก
สุดปลายโคน
กินเลยกัดเลยกัดเลย
เอาทิ้งไว้ก่อน
คนที่แกะปูเก่งขนาดนี้เป็นของคุณนะ
เดี๋ยวพอเดี๋ยวกำลังเย็น
อื
โอ้คนที่คำโป่มได้ขนาด
โอ
ม
นี้ไม่ใช่มนุษย์ธรร้มดา
อืมนุ่มหวานมากค่ะ
เป็น อืม
อืมแบบแบบอร่อยมากเนื้อปูคือหวานที่นี่หวานทุกอย่างเลยนะน้ำส้มก็หวานเขาไม่ห่วงน้ำตาลจริงที่อ่ะ
อ๋อไม่ใช่